คงบ่ตกดอกอีแม่ลูกเลย
มาเด้อพี่น้อง กินข้าวได้ละ มากลนกะปูมากินข้าวป่า เอาไว้หั่นเลยจ้ะ กลนกะปูมากินข้าวป่าพี่น้อง นี่ มื้อนี้บ่ได้ปิ้งกะปูเนาะ
หัวเข้าไป เนาะ ได้ลูกครับ
บ่ได้ปิ้ง ขั่วเอาพี่น้อง มันฟ้าว มันหิว เป็นจังไดบักหอยมากบ่คำ นี่เด้อคำ นี่เด้อไม้ข่อยเฮ็ดมาไว้ให้แล้วนี่
น้อยมากน้อยบ่ล่ะ
เอา นี่แหม ไม้กิ้มบักหอยแหม
น้อยมากน้อยบ่ล่ะ
หาเฮ็ดมาแล้วเพิ่นเสี่ยงไว้เนาะ อ่ะ
เป็นนายเลย
แซ่บมาก ไปหอดเถียงนาเมียอยู่ซั่น
โอ้ย ไก่
เฮ้ย ไก่ก็เดียว
แม่ไม่เคยเห็นนี่หมดเลย
มาเด้อพี่น้องมากินนำกันเด้อ
ข้าวเหนียว
อย่ามันแซ่บ
ข้าวเหนียวพี่น้อง
มาหิมา โอ้ย บ่เหลือบ่หอย หอยพี่
กะปู
มือเขาจะแกะแก้วหู
กะปูแม่เด่น
งาม งามบ่ได้ขายเก็บเลี้ยงข้างหุ่นเขาที่กินน้ำ
โอ้ย ข้างหุ่น คือมันก็สิ มันก็สิพี่น้อง
โอ้ย เหนียว
ตัวผู้มันบ่บุญเนาะ ใส่กัน
ว่าบ่หอย
แกะเบิ่งกันนะ
แซ่บไปกิน
หอยปูแซ่บเบิดกู
จ้ะ แซ่บ
กินหอยแนว
เอากิน เป็นยังไงคะบักหอย อ้วนบ่ พี่บ่
อ้วนตัว หอยขวา เพิ่นว่าหอย
จิ้มเหมือนกันนะคำ โอ้ย สุกบ่
เฮ็ดอีหยังอยู่มาบ่มา
ลูกน้อย ลูกน้อย
มันสุกบ่ยากดอกวะเนาะ
โอ้ย มาเถอะ มาลองมึงเนี่ยเป็นตาหน่ายเลย
ข้าวเหนียว จ้ำแจ่ว จ้ำแจ่วบองพี่น้อง
ขนาดกินก็ไม่
งามหน่อยๆ งาม
พี่อยู่
มาเถอะ
เขาเอ้ย อย่ามันก่อนใหญ่
หินบ่ บ่ฮ้อนบ่
บ่ ก็บ่ฮ้อนคู่มื้อนี่
ได้หลายเขา มันจะเก็บออก
โอ้ย โอ้ย
ก็เก็บออกหมด มันแบบมันดิน
มันเนาะ อยากของเนาะ
มันคักๆ โอ้ย แซ่บของกู
โอ้ย เผ็ด
ผู้ใดบ่ได้อีปู
แก้วมาซิมเนี่ยแก้ว
แม่ทนตัว
บ่ได้ เอาทั้งลูกไปปนเด้อ ผู้ใดบ่ได้
จังหวะอยู่หาตัว
เอาเลย
คุณนั่นคุณแลนลงไปหอดคุณแม่คำ แลนลงไปหอด กูอยู่ตะถึง
เก่าๆของก็หักผมมีเลยปู่
นี่อยู่แถวหา มันจะยาง
โอ้ยจากมีแต่อยู่คนแท้
นี่มะขวาเอาอยู่นี่ค่ะต้นหน้า
โอ้กินข้าว
แค่นี้ที่ยำแหลกบัด
เดี๋ยวมันก็มา
ตามกันเรื่องนั่นเรื่องเนาะ
เรื่องไหน
เรื่องผัวมีไหม
มาบ่
บ่มากก็บ่เบิดดอกหลายปาน
บ่มีคนอยู่
แก้วลูกเห็นบ่ผม
เฮ้ย โอ้เฮ็ด
เอาหน่อย
เฮ็ดบ่พี่กับปูอ่ะ
เอาแก้วหน่อย
จ้าจ้า เออ เอาเลยไม่ทำเฮ็ดหยังแม่กุ้ง
อุ้ยคุณแม่ถึงแก้วเดี๋ยวมึงเห็นยัง
บ่เอาว่ะจ้ะ
เอา มาลามากินข้าวเขาก่อน
แซ่บเนาะคู่เนาะแซ่บ
จ้ะ
มา มา มาลูกมา
ยามกินจะแม่นหลายมาเบิ่งให้หมูตูแน่นี่
มา มาของหลานเป็นตัวนายเลย ลูก เอาลูกเห็นไหมบ่ ลูกรัก
มันก็ไกลอะไรอยู่หน้าเฮานี่ล่ะ หน้าเฮาไกลอยู่
เฮ็ด
ลายสักบ้องติด
เฮ็ดเจียวสิ
ลายแก้ว
บ่เผ็ดเด้ จำมักไงเลย
บ่เผ็ดจังได๋ เราจำคักที่หยัง
มันแซ่บ กินบ่เผ็ดบ่แซ่บ
แม่นอยู่
แม่นอยู่แล้วเจ้า เจ้ามาข่อยเอ้ยเผ็ด
พี่ตัวให้กิน
เป็นหยังคือเศร้ากินเผ็ดได้
คือบ่เอาปูออกนั่น
ข้าว
ละ เข้ามามันลิ้นบาง กินแต่ยาหลาย เออ อามื้อนั้นละมันเผ็ด บ่ เออ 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 เผ็ด
เอ้ย คู่จำ
มันพี่น้อง
กิน
เผ็ด
ใส่ข้าว กิน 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 กินแซ่บๆ บ่มีอีหยังสิมันแซ่บทอมากินข้าวอยู่ป่า
ขึ้นฮอดน้อยเนาะ ขึ้นฮอดน้อยท้องเนาะ กินเก่งๆ ไม่ต้องมามา
บ่มากหรอก มันมีของดิบ
เดี๋ยวแก้ว
ไปพุ่น ยับไปพุ่น บ่จำซื่อๆ มันคือไปบ่เป็นตาเผ็ดซั่นดอก
บ่เผ็ด แก้วตลาด มักเผ็ดๆ จำแต่แก้วพี่น้องเอ้ย
ว่าไปหาอ่านดิ หยัง เอาเลย
มันแต่งกับแบบนี้แบบแซ่บ
พี่มากไหมอยากบอก
เนี่ย เอาเผ็ด เอาเลย
เอาไว้พุ่นลางๆ ไว้พุ่น ไว้พุ่น แม่กินเอา
มันจังเศร้าเผ็ด
แม่กินข้าวกูหมูพุ่น
หากูกินอยู่นี่
มันก็เราคือพ่อกุ้งเนาะ
แม่ โอ้ย กุ้งอยู่นั่นเนาะ แล้วก็เรา
เฮาบ่ได้ผักกะเดาไปเนาะมื้อเนาะ
ผักกะเดาก็บ่ขมเนาะ
อย่าแตวแบ่งไปนะ
เลือกแก้ว
มันบ่เผ็ดจุ่มนี่
แบ่งอีหยังพี่เต็มอยู่
แบ่งกุ้ง เอา กุ้งบ่เผ็ดเนาะ
แก้วคู่บอง
แล้วก็ แก้วตลาด
บ่
โอ้ย เขาบ่เลย
แก้วแก้ว
เอาว่างนี่ไหม เอา คู่จะเป็นสลัดเฮ็ดใหม่ครับ
นี่เอาเลย
ว่าเดี๋ยวหมากินฮอดดองปูเขา
เขา
ยามมื้อคืนเขาผูกให้มันอยู่เฝ้างัวเฝ้าควายอยู่นี่
แซ่บแซ่บมาเด้อพี่น้อง
สิไปน้ำต้ม แล้วไม่ปลูกไว้ที่ไหน